ภาษาไทยนี่เท่าไหร่
15 บาท 15
15 บาท
15 บาทเอภาษามอญเจ้าสาว
เจ้าสาว
สาวๆก็ 15 บาท
เจ้าสาว
จ้า
สาวจะสาว
ไม่ใช่เจ้าบ่าวใช่ไหม
เจ้าสาว
อ๋อเจ้าบ่าว เจ้าสาว เจ้าสาวคือ15 บาท
นี่ก็ใบสาว
นี่ใบสาว
อ๋อ
ใบสาวใบ
25
15
เช้า
ใบสาว
25ภาษามอญเจ้าใบสาว
ใบสาวนะครับ
ได้ภาษาไปแล้ว
ได้ภาษาไปแล้วนะครับ15 บาทง่ายๆก็คือเจ้าสาวนะ
15 บาทก็เจ้าสาว
ทีนี่ทำไม่มากเลยนะ
เจ้าสาวสาว
สาวสาว
เจ้าสาว
เนี่ยข้าวตังบ้านเรา
เจ้าสาว
42 ครับผมอันนี้ผมจ่ายไป102 บาทนะแต่ตอนผม
อร่อยนะคะ
ขนมเบื้อง
60
เบื้องมอญ
ขนมเบื้องมอญ
กูให้โยน
ยังดาราจบ
ตอนผม60
ขนมเบื้องญวนเจอกันมาแล้วมาเจอขนมเบื้องมอญแล้วนะ
ขนมเบื้องมอนก็ 3 อัน 20ได้ขาย15 บาทเอาขายไหม
อ๋อยังครับเดี๋ยวดูก่อนว่าแม่ทำอะไรมั่ง
แม่ก็3 อัน 20ได้ขายก็15
อ๋อ3 อัน 20 บาทนะ
เอาไหม
เดี๋ยวดูกรรมวิธีในการทำก่อนนะน่าสนใจมาก
อร่อยอร่อยมาก เมื่อกี้ซื้อไปแล้ว
อร่อยอร่อยมากเลยใช่ไหมต้อง
ใช่อร่อยมาก
อร่อยมากประมาณว่าซื้อเสร็จแล้วย้อนกลับมาซื้อใหม่เลย
ใช่กดรอบสองรอบสอง
ใช่ครับ
ไม่กินหน้าร้านก่อน
กินแล้ว
จริงๆปีที่แล้วมาซื้อแล้วก็
อ๋อ
ปีนี้ตั้งใจจะมากิน
เดี๋ยวดูกันอร่อยมากยังไงนะครับ นะครับทุกคนนะครับกราบสวัสดีครับ PP Food Story นะครับวันนี้มาที่นี่เลยนะที่สังขละบุรีนะครับใกล้ๆกับสะพานมอญเลยนะแล้วร้านนี้บอกให้เลยว่าทุกคนจะต้องมานะต้องตามหาให้ได้นะครับร้านนี้นะครับ
มาแปด
ก็คือเป็นนะขนมเบื้องมอญนะครับ เราเจอขนมเบื้องญวนกันแล้วนะขนมเบื้องไทยเจอกันแล้ววันนี้มาเจอขนมเบื้องมอญนี่เลยนะครับนี่เลยนะเอกลักษณ์นะครับเดี๋ยวตามไปดูว่าเป็นอย่างไรนะบอกให้เลยว่าคนซื้อเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไปกินกลางทาง เสร็จเรียบร้อยย้อนกลับมาซื้อใหม่อ่ะบอกว่าอร่อยมากจนต้องย้อนกลับมาซื้อใหม่อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะกรรมวิธีในการทำเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม
เหมือนข้าวตังไหมล่ะ ทางไทย เข้าใจไหม
นี่เลยขนมเบื้องมอญ ขนมเบื้องมอญนะ
เหมือนเลยเหมือนข้าวตังบ้านเราอ่ะ เหมือนกัน
ขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้3แผ่นนะคะ
นี่ก็3 อัน 20
3 แผ่น 20 บาทถ้าแผ่นเดียวอย่างนี้กี่บาทครับ
ก็7 บาท
แผ่นเดียว7 บาท3 แผ่น 20 3 แผ่นก็ลดไป1 บาทนะครับนี่เลย
ค่ะ
อ๋ออันนี้ลูกค้าสั่งไว้แล้วใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ทันนะครับรอต่อไป
ที่ พี่คนมากินใช่ไหม
ใช่ครับ
เนาะที่ไปนั่งกินหมูจุ่มนะ
นะครับ นี่เลย <laughs> เมื่อคืนไปตลาดเดียวกันลูกค้า <laughs> นะครับทุกคนนะนี่ก็
ไปสั่งชุดนะ
ออกไม่ทันเอาแค่ชุดเดียวจ่ายตังค์ดิ
ดูขนมเบื้อง
โอ้
ออกไม่ทันออกไม่ทัน
มันก็ไปลืมสั่งไว้
มะพร้าวขูดใช่ไหม
มะพร้าวขูดน้ำตาล
มะพร้าวขูด
งาเกลือ
ภาษามอญว่าไงเขาพูดยังไง
กวาดสุแปร
ไม่รู้
เนี่ยก็ภาษาไทยก็ขุด
ขูด
ภาษามอญก็กวาด
กวาด
กวาดสแปร
กวาดสเปรย์
สแปร
นะ
เนี่ยภาษาไทยก็มะพร้าว
มหาไทยมะพร้าวมะพร้าว
นี่ก็สแปร
สเปรย์ แล้วแป้งนี่เหรอครับ แป้งเนี่ย
แป้ง ห่าวแป้งห่าว
หาบ
ข้าวสารก็ดองดองก็หม้อเองค่ะ
อ๋อ
ปู ภาษามอญก็ปู
อันนี้ภาษามอญเขา
กวนยเวก
ฮะ
กวนยเวก
วันยูแวด วันยูแวดนะครับ ประมาณนี้นะ ก็อาจเพี้ยนๆไปบ้าง
ก็กวนยเวกหมอ นี่เท่าไหร่7 บาท
7 บาทนะ
เขาป้องตี ภาษามอญเขาป้องตี
นะ ก็
ก็กวนหมอป้องตี
อ๋อ นะครับ ทุกคนนะ อันนี้ก็ มีแค่สองเตาแค่นี้เหรอ
นี่ก็ใส่ขาจุดมาจาน วันจุดมาจานหมออ่ะหมอมันเจอเจ้าเศร้า
เออ ไม่เข้าใจเลย
ภาษาไทยก็ใส่ผ้าบาทภาษามอญก็เจ้าสาว
เอาตามนั้นแหละแม่ งงอยู่
นี่ ภาษาไทยนี่เท่าไหร่
15 บาท
15 บาทเอภาษามอญเจ้าสาว
สาว
เจ้าสาว
จ้า
สาวเจ้าสาว
ไม่ใช่เจ้าบ่าวใช่ไหม
เจ้าสาว
อ๋อเจ้าบ่าว เจ้าสาว เจ้าสาวคือ15 บาท
นี่ก็ใบสาว
อ๋อ
15
ใบสาว
ภาษามอญเจ้าใบสาว
ใบสาวนะครับ
ได้ภาษาไปแล้ว
ได้ภาษาไปแล้วนะครับ 15 บาทง่ายๆ ก็คือเจ้าสาวนะ
บาท
นี่ทำไม่มาก
เจ้าสาวสาว
เจ้าสาว
เจ้าสาว
นะฮะ
นี่คือข้าวสารข้าวแต่แห้งโม่ใช่ไหม
อันนี้ทำไมเป็นสีเหลืองอะนะ
ใส่แห้งโม่
อ๋อกวนเจอนี่แหละศพแล้ว
ต้องแช่น้ำไหมต้องแช่น้ำโม่สดเลย
แม่ค้าเขาสอนภาษามอญไปเรื่อยๆ อันนี้ไหม้ไหมเนี่ย
ล้างน้ำนะ
ไหม้ไหม
โม่แล้วก็มาใส่
เสียไหมอันนี้เสียไหม
ต้องใส่
ไม่เสีย นึกว่าชวนคุยนานแล้วเสีย
แล้วเสียก็จะได้แค่ชิมฟรี
ใส่น้ำใส่น้ำอย่างเดียว
ขายทุกวันไหมเนี่ย
แล้วมีใส่น้ำตาลไหม
ทุกวันเลย
ตอนเย็น
ใส่น้ำตาลหน่อยนึงแล้วมีอะไรอีก
พี่เขาถ่ายรูปอย่างเดียว
ใส่น้ำตาล
นี่นะครับ
แป้งปะ
ต้องรอคิวไง
โอ้ต้องรอคิวนี่ <laughs> นี่คือมารอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มารอ
เจ้าสาว
แล้วกว่าจะได้แต่ละอันโอ้โหรอเอาคนละกี่อันเนี่ย
มาด้วยกันไม่เป็นไร
อันนี้ใส่ไข่
มาด้วยกันไม่เป็นไร
ใส่อ๋อใส่ไข่15 บาท เอาแบบเนี้ยสามอัน
ใครรอไม่ไหวก็กินก่อนเลยหน้าร้านนะครับ
เอาอย่างเงี้ยสามอัน ยัง อันนี้ของใครอ่ะของพี่เหรอ
อ๋อยังครับ เดี๋ยวผมมาที่หลังได้ครับ ไม่เป็นไร อันนี้ให้ลูกค้าไปก่อนได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมยังอยู่อีกนาน ยังอยู่อีกนานนะครับมาดูนี่
เอาแบบนี้ค่ะเอาแบบนี้
แล้วเดี๋ยวหมดแล้วเนี่ยแป้งจะหมดแล้ว
แป้ง อันนี้เป็นแป้งอะไรข้าวเจ้าปะ
โอ้ย
ไม่ใส่ไข่เค็ม
แป้งข้าวสารข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
เคยกินข้าวตังบ้านเราไหม
ข้าวเจ้าข้าวที่เรากินกันนะ
แล้วใส่
อ๋อ
คล้ายกันเลยเหมือนข้าวตัง
อะไรอีก ถามว่าใส่อะไรอีกโม่แล้วใส่อะไรอีก
ข้าวตังบ้านเราอ่ะ
ใส่อะไรมั่ง
ใส่น้ำตาล
ข้าวตังที่สมัยก่อนที่
ใส่น้ำตาล
ตาลทราย
เขา ตามงาน
อ๋อแล้ว
ใส่น้ำ
วัดที่เขาอยู่ข้าวกระทะใบบัว
นี้อะไรน้ำอะไรข้างบนเนี่ย อันนี้คืออะไร
แล้วที่แบบมันอยู่ก้นหม้อ
น้ำ
แล้วนี่เขาใส่อะไรมั่งเนี่ย
อะไรเงี้ย ก็ใส่มะพร้าวใส่น้ำตาลแป้งก็คือเขาใช้
นี่ก็ใส่แป้งใส่น้ำตาลใส่มะพร้าว
ข้าวสารเราเนี่ยเอามา
ใส่แป้งใส่
นี่
โม่
น้ำตาลใส่มะพร้าว
ข้าวขายก็ใส่
เอามาโม่แบบสมัยก่อน
ข้าวไข่ ประมาณนี้เลย
ใส่น้ำตาลใส่ไข่ใส่มะพร้าว
อ๋อ
แล้วแบบอันนี้มาประยุกต์ก็คือเขาก็ใส่ไข่
นี่ก็มะพร้าวก็มีนะ
เอามะพร้าว
มะพร้าวก็มีนะครับ
ใส่
น้ำตาลเกลือ
น้ำตาลไม่โรย
เหมือนข้าวตัง
นี่
น้ำตาลนึกว่าต้องกลัวเกลือเขาใส่น้ำมาเลยมั้งเกลือนะ
เขา ผสมกับมะพร้าวแล้ว
เออผสมมะพร้าวแล้ว
ต้องมาให้ได้นะครับอันนี้คือฝั่งเขาเรียกฝั่งมอญใช่ไหมอันนี้ฝั่ง
ฝั่งมอญ
ฝั่ง
มอญนะครับถ้าเกิดว่ามีใครได้ดูคลิปนะก็ประมาณว่า
ไทย ฝั่งไทยแต่คนมอญอยู่นะพี่อันนี้คือประเทศไทยแต่คนมอญอยู่
คล้ายๆเนาะ อ่า
ถูกไหม
อ่า
มันมีไข่
อ่า
เออ
สั่งนมก็
มันก็ไทย
ฝั่งไทยนี่ก็ไทยแต่ว่าคนมอญอยู่
ใช่ ขนมถังแตก
อ้าว
เป็นชุมชนของคนมอญ
ก็คือว่าประเทศไทยนะครับฝั่งนี้ก็คือประมาณว่าเป็นชุมชนมอญ
เดี๋ยวประเทศเราหา ใช่ แต่ส่วนใหญ่
เรียกว่าถ้าส่วนใหญ่เขาบอกมอญ 100% เลยทั้งนี้นะ
ใช่ใช่ 100%
มอสเลยเปอร์เซ็นต์
มอญ 100% เลยนะครับพูดได้พูดไม่ชัดนะครับนี่เลย
ชาติก็
มอนแท้
ก็
ก็เกิดที่นี่เลยสังขะนี่เลยเหรอคะ
อืม
หรือมาจากจังหวัดอื่น
คอยป้ออยู่เสียมาแล้วคอยแบแล้ว
อืม
หรือว่ามาจาก
คอยแบแล้ว
พม่า
นี่
จบกันยังกันบ่มาก็แบ
ดูนะคนนี้เขาแบบฟังไม่ค่อย
ยังไม่เข้าใจภาษาไทยนะ
ใช่
แต่ไม่
ไปใส่มะพร้าว
และนั่นคือน้ำอะไรคะน้ำตาล
สาว
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายละลายน้ำใช่ไหม
นะ เท่าไหร่แล้ว
น้ำตาลทรายตู้ก็ธรรมดา
น้ำตาลทรายภาษามอญพูดยังไง
ต้อง
70
ต้มด้วยใช่ไหมต้มให้สุก
ต้มด้วย
แผ่นหนึ่งเท่าไหร่อะ
ต้มไม่สุกด้วย
7 บาท 3 แผ่น 20
จะลองไปทำกินมั่ง
หวาน
ใครเนี่ยใครซื้อแล้วก็ลองกินได้เลยครับตอนนี้
หนูกินไปแล้ว
ไม่ต้องรอเลยกินแล้วกินแล้วอันนี้กินแล้ว
กินไปแล้วนี่มา
กินมันลด
จะกินไปอีก
นี่มาขากลับ
ย้อนกลับมาเอาใหม่
อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อไปแล้วแล้วกลับมาซื้อใหม่
โอ
อั
แสดง้ว่าอร่อย
นนี้คือยังไม่เอาอันนี้เขาใส่ไข่หนูไม่ชอบ
ใส่ไข่
เขาจองนะมั้ง
ผมว่านะเนี่ยที่ยืนอยู่นี่นะครับที่ยืนอยู่เนี่ยถ้าสั่งคนละ3
ค่ะค่ะ
ชิ้นผมว่านู่นเลย5 โมงเย็น
เดี๋ยวนั้นเอาชิ้นเดียวแล้วกัน
เอาชิ้นเดียวแบ่งกันพี่เป้า
แบ่งคนละครึ่งลอง
เย็น
เดี๋ยว
ชิมดู
แบ่งคนละครึ่ง
ไม่
มา
เดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะแค่ชิ้นเดียวเดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวก็ได้แล้วเดี๋ยวก็ได้แล้วนะ
ชิ้นเดียวแบ่งกันกินเนาะเออลองชิมดูแค่
นี่ต่างหาก
นี่
นั้นแหละ
อร่อยอร่อย
อร่อยไม่เคยเจอว่าเรามันเป็นใส่ไข่อย่าง
อร่อย
เพราะ
บ้านเรา
นี้ไม่มีไข่
ว่าอยากลองถ้าว่าอย่างเช่นที่ว่าหล่ะถ้านาน
มันเป็นแป้งที่แบบฟูๆนิ่มๆที่เขาเป็นขนมเบื้องไทยอ่ะ
โอ๊ยใส่แอร์แล้วนะถังแตก
ร้านก็ 5 โมงเย็นใช่ไหม
ถังแตกอ่ะบ้านเราอ่ะเป็นถังแตกใช่ไหม
ถังแตกใช่ไหม
แต่ว่า
อันนี้ก็เป็น
อันนี้มันเป็นอันนั้นมันเป็นแป้งอันนั้น
กระทะแตกเลย
แป้งเขาจะเป็นหนาๆ
มันเป็นแป้งที่เป็นฟูๆ
นะ
นุ่มๆเนาะ
หนาๆนุ่มๆแต่อันนี้มันเป็นข้าวเจ้าข้าวเราเนี่ยแต่เป็นข้าวแข็งมีแล้วก็เอามาโม่แบบสมัยโบราณ
แป้งบางๆอ๋อ อ๋อ
นี่เลยนะ
9 โมงเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไม่ทัน
เออ
คนรถเดินเท้าเอวเลย
รถรออยู่ใช่ไหม
รถรออยู่นะรถเขาจะออกแล้ว
ไปเลย
เจยแหนม
ไปเดินกันนะสิ
คืออะไร
ก่อนไป
เจยแหนมยัง
ไปเดินไปเลย
เมื่อคืนหมูจุ่มไม้ละบาท อันนี้ไม่ใส่ไข่ใช่ไหมแม่
ไม่ใส่ไข่
อ๋อนี่ไม่ใส่ไข่ไม่ใส่ไข่กี่บาท
7 บาท
แล้วใส่ไข่เท่าไหร่
15
ใส่ไข่ชิ้นละ15
ไม่ใส่ไข่7
ไม่ใส่ไข่7นะฮะ
15ภาษามอญว่าอะไรนะสาวเจ้าสาวเจ้าสาวเจ้าสาว
เจ้าสาวเจ้าสาว15
เจ้าสาวใช่เจ้าสาว
ว่าแบบที่เขาบอกถ้าเกิดสองคนละสาม
อันนี้คือ7 บาทของใครได้ยังครับเนี่ย ได้แล้ว
จะหนีไม่ได้เอา
นี่ไง
อันนี้
อันนาเป่าเกย
อันนาโปเต
เป่าเกย
หมายความว่า
7 บาทปองเจปองเจ
กล่องเจ็ดคือ7 บาทใช่ไหมคะ
โอเค7 บาท
ทำมันที่ไม่ใส่ไข่ไปเรื่อยๆป้า
ให้มันเอาหรือเปล่า
เลยเรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเนี่ยเอารออีกไหมคะเนี่ย
ก็เดี๋ยวให้พี่กระทะหนึ่ง
อ๋ออันเดียวอันเดียวพวกเราจะลองชิมอันเดียว
ลูกค้าถอดใจออกจากร้านไปแล้ว120 คนนะครับ ไม่ไหวนะ <laughs> รอไม่ไหว อันนี้หมดแค่นี้หรือว่ามีอีก
หมดแล้ว
หมดแค่นี้เลิกแล้วเลยเลิกเลยใช่ไหม
ของดั้งเดิมของเขาอะ
เนี่ยนะก็
อาหารดั้งเดิมของเขา
เขาต้อง
อ๋อโม่เราต้องมีโม่ใช้โม่มือโม่เลยโม่โบราณใช่ไหม
กินข้าวเสร็จก็
ข้าวนี่ต้อง
อ๋อกินข้าวเสร็จก็โม่เลยอ๋อ
ข้าวนี่ต้องแช่ค้างคืนไหมคะ
นี่ตอนเช้า
อ๋อ
ป้าขาข้าวนี่ต้องแช่ค้างคืนไหมแช่น้ำค้างคืนไหมคะข้าวสารน่ะแช่น้ำค้างคืนไหม
ข้าวสารเนี่ย นี่ก็ไป300นะ320
ไม่หมายถึงว่าต้องแช่น้ำค้างคืนไหมหรือว่าโม่ได้เลยก่อนที่จะโม่
ต้องแช่
ก็จะแช่น้ำก็ล้างก็มาใส่น้ำใส่น้ำก็หม้อ
โม่ได้เลย
โม่ได้เลย
ไม่ต้องค้างคืน
นี่ไม่ล้างก็หมด
อ๋อ วันหนึ่งใช้กี่กระสอบเนี่ย
ทำแป้งจี่
นี่ก็หม้อเสร็จแล้วก็ใส่น้ำก็ตอนเช้าก็ออกไปเลย
อืม
พูดอีหยังให้ฟังรู้เรื่องแน่
ต่อมารออย่าจะออกเนิ่มมันแน่
ของง่ายๆเลยนะทานง่ายๆนะขนมเบื้อง
ป้าแตนเอาใช่ไหมเอาต่อ
อย่าแต่ก็ใช่เรามาบาเกยฮะแล้ว
ใส่
เนี่ยพี่เอาไป
มาให้เร็วกว่าแล้วก็ลูกกว่าเตย
ตอนแรกกะจะมาสั่งสัก50 อัน
เอ๊ะพี่
ไม่ไหว
แล้ว
ไม่ใส่ถุงให้
สะพาน
เหลือสองคนอันเดียว เอาไปแบ่งกันได้ไหมสองคน
ใช่ใช่ทาน
การลองชิมดู
อ๋อ
ลองชิมดู
นี่ลองไปชิมดู
ค่ะ
ว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้ว ขากลับ
ขากลับรอไม่ไหวใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนดูกันดิขากลับได้ไหมเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว
เหลือนิดเดียว
เหลือนิดเดียวจะหมดแล้ว
ก็พูดอะไรอะไรก็ได้แต่ว่าลูกชายบอก
เพราะว่าลูกชายเขาพูดว่าอะไรไม่รู้
อ๋อลูกชายเขา
ใช่ไหมลูกชายเขาพูดว่าอะไรก็ไม่รู้เราก็ฟังไม่รู้
ฟังไม่รู้เรื่อง
บ้านโลก
บ้านลูกบ้านลูก
ขาย
บ้านอ๋อติดกันนี่บ้านลูกชาย
ก็เลยลูกชายบอกมันได้ตังค์ว่าเมื่อ นี่ก็พูดอะไรพูดอะไรโอ้ก็ไปกันนู้นก็เลย มา ได้ตังค์ก็แล้วมันไม่ได้ตังค์
อืม
รู้เลยครับ
เอาใส่ไข่ไปชิมสักอัน อ่ะอันนี้ถุงหนึ่งด้วยอ่ะเอาให้หมดเลย ลองให้หมดเลย
อันนี้ก็เป็นเตาถ่าน
แล้วก็เอามาอีก3 อัน
ไม่ได้ทำได้เร็วนะใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ ก็กว่าจะได้แต่ละอัน เปรียบเทียบกับราคาแล้วนะครับ ดูเหมือนที่แรกอ่ะเหมือนว่ามันจะแพงใช่ไหมครับ แต่ กรรมวิธีในการทำเนี่ย นานมากนะ ลูกค้าก็ถอดใจไปออกไปกันหลายคนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ดูกันต่อเลยนะ ทางร้านทางคุณแม่ค้านี่ก็ ชวนคุยชวนอะไรก็สนุกดีนะครับ ไปดูกันต่อได้เลยครับ นี่นะ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
เราไม่ใช้เป็นแป้ง ข้าวนี่เขาบอกเป็นแป้ง
ขายทุกวันไหมขายทุกวันเลยใช่ไหม วันไหนขายดีสุดเนี่ยเสาร์อาทิตย์ขายดีใช่ไหม
แป้ง
ตอนเย็นตอนเช้าตอนเย็นตอนเช้า
อ๋อตอนเย็นตอนเช้าตอนเย็นตอนเช้าเลย
ตอนเย็นก็ได้ มันรอหนึ่งมันรอกว่า
ตักให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
นี่เลย
หมูข้นมาก
นี่ก็ใส่ผงฟูค่ะ
ใช้อะไรนะ
ใส่ผงฟู
ผงฟู ผงพม่า
ผงฟูพม่า
ผงฟูผงฟู
อ๋อ
ผงฟูพม่า
ผงฟูพม่า
แม่มาสั่งเราก็ทีนี้ มาใส่ผงฟูก็เต็มเลย
อ๋อใส่ผงฟูให้มัน
มีใส่ผงฟูด้วย แต่เป็นของพม่าใช่ไหม ไม่ใช่ของไทยใช่ไหมของไทยใช้ไม่ได้หรือไง
ของพม่า
อ๋อต้องของพม่า
ผงฟูก็ของพม่า
อ๋อ
เราเลย15,000
15,000ผงฟู
โลละ15,000
15,000 จาน
โลละ15,000
อ๋อโลละ15,000 จาน
มาสั่งก่อน
กี่บาทอ่ะ
สั่งก็
เป็นเงินไทยเท่าไหร่อ่ะ
กี่บาท
โลละ15,000
15,000โอ้โหโลละ15,000ใช้ ผงฟูโลละ15,000 หม้อนี้ก็มี20,000นี่นะ
นี่ก็2 โล
2 โล
2 โล30,000
โอ้30,000เลยนะ นี่เลยขายได้
ของพ่อก็โลเลย15,000
นี่ลงทุน30,000ขายของวันหนึ่งนะร้านแบบนี้นะ
ได้เท่าไหร่
2 โลก็ได้ตังค์400
โอ้
2 โลได้ตังค์400
ได้ตังค์400นะ
ได้ตังค์400กว่าจะได้400ได้นั่งกี่ชั่วโมงเนี่ย
มาได้500มันสนุก
สนุก
สนุกสนุกนะสนุก
500แผ่นละ7 บาทเท่าไหร่
แผ่นละ7 บาท แต่คือว่าถือว่านานมากนะกว่าจะได้แต่ละแผ่นเนี่ยนานเลยนะนานนะ
40แผ่น
7 49 10จ้ะ
50แผ่น
นี่มาอยู่คนเดียวกินไม่หมดก็ทำบุญทำอะไรหลายไปวัดไปกรุงเทพไปโน่นไปไหนไปพม่าไปวัดนี่
เคยไปกรุงเทพใช่ไหมไปที่ไหนอ่ะ
โอ้กรุงเทพก็ไปวัดก็ไม่เยอะใหญ่เลยไปทุกปีเลย
หมอไปทุกปีเลย
นี่ก็ไปที่เราก็พอแล้ว
อ๋อ
นี่ก็ไปไม้ก็ไปไม้เสร็จก็ไป
เดี๋ยวก็ไปนะครับ นี่เราก็ดูไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วยเลยนะครับ ก็
ซื้อชิมหรือยังคะ
ไปก็
ยังไม่มีให้ชิมเลยครับนี่มีแต่กระดาษเนี่ย
นี่กระดาษสวยๆนะ
กระดาษสวยๆนะกระดาษใหม่ๆเลยนะครับ นี่เลยไม่มีให้กินเลยนะครับ
ดูด้วยว่าเข้ามา
ถ้าลูกค้ามาสัก100 คนจะทำยังไง
ยืนรอ
ถ้าลูกค้ามายืนรอ100 คนจะทำไงเนี่ย
นี่ลูกสาวคนเดียว
เรียกลูกสาว
อ๋อเรียกคนมาช่วยเลย
ไม่ช่วยอ่ะ
ช่วยไม่ว่างอ่ะนี่ก็ทำมาโอ้8 โมงก็ทำอ่ะ10 โมงขึ้น
เอาเป็นว่านะถามเรื่องหนึ่งตอบอีกเรื่องหนึ่งก็พยายามเข้าใจกันแล้วกัน <laughs> นะก็ความน่ารักนะครับ ทุกคนก็น่ารักดีนะก็เหมือนไปต่างประเทศยังไงไม่รู้ <laughs> นะครับ ก็อย่างนี้เลยนะ ก็เป็นอันว่านะครับ ทุกคนนะเป็นขนมเบื้องญวนนะ มีความน่าสนใจลูกค้าคนไทยที่ก็มากินบอกว่าอร่อยมาก แล้วต้องย้อนกลับมาซื้อใหม่นะครับ ซึ่งดูแล้วมันเหมือนไม่ค่อยจะมีอะไรแต่นะฮะผมรอกินนี่ยังไม่ได้กินเลยนะ <laughs> ไฟจะดับหมดแล้วยังไม่ได้กินเลยทุกคนนะ
ดับก็เลิก
ดับก็เลิก
ถ้าผมไม่ได้กินนี่อย่าว่ากันนะ เพราะว่าไม่มีให้กินอ่ะ <laughs> ดูเนี่ย อันนี้ก็คือลูกค้านะมารอเหมือนกันนะครับ เนี่ยนี่ยังเอาต่อใช่ไหม
เอาค่ะ
เนี่ยก็
อีก3 อัน
อีก3 อันนะครับ
อันก็ไม่เติมเลย
เราก็รอแค่
อ๋อนี่ใช้เสียมแซะเลยนะ
ถ้าเป็นเชฟรอนมันจะ ร่อนมากเลยนะ
เขาคงจะเอาความหอม จากถ่านจากอะไรด้วย
เชฟรอนเนี่ยมันก็ไหม้ได้นะ มันจะกรอบ
นี่เลยนะครับ
มีไม่ชอนแล้วหวาน
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วไม่ทันแล้ว ได้อันเดียว อดกินเลยนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมากินใหม่วันหลัง
ได้สองอันแน่
ขายดีก่อไฟไม่ทันเลยนะครับ <laughs> นะ ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับคลิปหน้ามีนะครับมีความน่าสนใจร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะ pp food story นะครับจะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเนี่ยนะครับร้านแบบนี้นะเป็นร้านที่ควรสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งเลยร้านบ้านๆนะครับ แต่อยากจะสนับสนุนหรือเปล่าไม่รู้ร้านนี้เพราะว่าลูกค้ารอเยอะ <laughs> ไม่ได้กินเลยนะ นี่เลย
กินหมาก
อ๋อกินหมากด้วยนะทุกคนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมทุกท่านนะครับ
ไม่รู้กินหมาก
แม่ค้าครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
3 ชิ้น 20
ถ้ามาตรงนี้นะครับทุกคนเดินเข้ามาตรงริมชายน้ำนะฮะแล้วก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ประมาณสัก100 เมตรนะก็จะมาเจอนี่นะขนมเบื้องมอญใส่ไข่ ชิ้นละ15 บาทนะแล้วก็ไม่ใส่ไข่ชิ้นละ7 บาท3 ชิ้น20 บาทนะครับแต่เมื่อคืนผมไปเจอ กระบองจ่อนะครับก็คือว่า ชิ้นละ5 บาทนะครับ3 ชิ้น 20
กระบองจอคืออะไรอะ
<laughs>